สวัสดียามเช้า โอ้ยวันนี้มาเยี่ยมน้องๆ ถ้าออกมาตอนเช้าๆจะเห็นเนาะ ตอนเช้าๆนี่จะเห็น ยังเห็นมีแบบเดินเพ่นพ่านอยู่ตาม อ่า พุ่มไม้ หรือว่าต้นไม้ หมอกลงแบบหมอกลงอย่างจัดเลยอะ ฝนรินก็ว่าได้เนาะ ประมาณฝนรินนี่แหละ แต่ว่าเป็นลักษณะที่บอกตามข่าวพยากรณ์อากาศคือเป็นหมอกลงหนา ท้องฟ้ามืดครึ้มอึมครึม น้องๆก็จะบ่มักปานใดนะ บ่คิดว่าบ่มักปานใดอะ เพราะว่าส่วนมากจะหดโตมากกว่า จะหดโตบ่ค่อยเคลื่อนไหว บ่ อ่า ปากจะนิ่ง ปากจะนิ่ง คือปากบ่กินหยังเลยอะ ปากแบบปกติอะถ้าอยู่ ถ้าเราถ่ายเบิ่งไกลๆเนี่ยจะจะรู้สึกว่าปากน้องจะจะขยับอยู่ตลอดเวลาเนาะ ถ้าสภาพภูมิอากาศแบบเนี้ยรู้สึก รู้สึกว่าเขาบ่บ่ชอบปานใดอะ อาจจะชื้น ชื้นเกินไปหรือเปล่า หรือว่าจั่งใดแบบเริ่มจะหดโตหรือว่าเริ่มจะแบบจากยืดตัวยาวๆมาเป็นแบบนอนขดโตประมาณเนี้ย อ่า ลักษณะประมาณนี้เนาะ